การ์นาโชครับกล้าวเลยว่าสิงห์บลูเชลซีเนี่ยไม่ถอดใจล่าตั๋วนัดชิงบอลคาราบาวคัพให้ได้นะครับอเลฮันโดร การ์นาโชครับตัวรุกของสิงห์บลูเชลซีครับบอกทีมยังไม่หมดหวังนะเรื่องล่าสิทธิ์ชิงชนะเลิศคาราบาวคัพสองพันยี่สิบหกเพราะยังเหลือนัดที่สองนะครับให้เตะแม้เวลาตอนนี้สกอร์ตามหลังอาร์เซนอลสองประตูต่อสามก็ตาม การ์นาโชครับซัดเบิลเกมที่เชลซีเมื่อคืนนะแต่ไม่สามารถช่วยทีมรอดพ้นความปราชัยรอบตัดเชือกเกมแรกได้โอ้โหก็ถือว่าสนุกสนานนะอย่างไรก็ตามการ์นาโชเองครับเผยว่าบรรยากาศในห้องแต่งตัวยังเปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่นแล้วก็จะฝ่าฟันกันถึงเวมบลีย์สเตเดียมนะครับ ฉะนั้นของการ์นาโชเปิดปากกับเชลซีทีวีครับบอกว่า ใช่เลยเราคิดว่าเราออกตัวช้าแต่หลังจากจบครึ่งแรกเรามาเริ่มครึ่งหลังเนี่ยปรับทัศนคติกันมาแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งมากขึ้น เราเสียประตูก่อนแต่หัวจิตหัวใจยังคงเหมือนเดิมไล่ตีไข่แตก หนึ่งสอง แต่จากนั้นเนี่ยก็มาเสียลูกที่ หนึ่งสาม อีกครั้งแต่เราก็ตีตื้นให้เหลือ สองสาม ท้ายเกมดังนั้นทุกอย่างยังคงเปิดกว้างเราจะพยายามไปชนะที่นั่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมพยายามจะชนะเพื่อเข้าชิง การ์นาโชเนี่ยยังบอกว่าเห็นใจเฮดโค้ชใหม่อย่างเลียมโรซิเนียที่มาทำงานไม่กี่วันก็เจอกับความท้าทายด้านขุมกำลังที่ชั้นของแบนเจ็บหรืออะไรต่างๆโอ้แต่สิ่งที่เจ้านายแสดงให้เห็นก็คือความกระตือร้นที่จะชนะเกมและมันก็ถ่ายทอดต่อมายังผู้เล่นทุกคนให้สู้แบบเดียวกันนะครับ ทางด้านของการ์นาโชบอกต่อครับบอกว่า เจ้านายใหม่เพิ่งมารับตำแหน่งไม่กี่วันก่อนมีผู้เล่นบาดเจ็บพอสมควรแต่ยังไงเราก็คือทีมเชลซีดังนั้นเราต้องหาทางชนะเกมไม่มีข้ออ้างเรื่องนั้นการ์นาโชคือผู้เล่นคนล่าสุดต่อจากเอดินเชโก้ครับอดีตกองหน้าแมนซิตี้เมื่อฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ที่สามารถทำคนเดียวสองประตูในรอบรองในรอบก่อนรองชนะเลิศแล้วก็รอบรองลีกคัพซีซั่นเดียวกันนะครับ นั่นแหละครับ ก็ถือว่าต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะยังมีเกมที่สองอยู่ ฉะนั้นของโรซิเนียเองครับก็โอเคทัศนคติลูกทีมชมการ์นาโชเจ๋วนะครับ เลียมโรซิเนียครับกุนซือของเชลซีเสียดายทีมเสียประตูที่สามและยังไม่พอที่จะเก็บชัยชนะต่ออาร์เซนอลได้นะครับแต่ก็พอใจในเรื่องของทัศนคติของลูกทีมรวมถึงสองประตูของการ์นาโชตัวสำรองหลังพ่ายแพ้อาร์เซนอล สองสาม ยกแรกนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าหลังเกมนะทางด้านของโรซิเนียบอกว่า นี่คือครึ่งทางของการแข่งขันผมมีความสุขมากกับความมุ่งมั่นและก็ความทุ่มเทของนักเตะพวกเขาทำทุกอย่างเต็มที่เกมเปิดกว้างมากผิดหวังที่เสียประตูจากลูกเตะมุมผิดหวังกับประตูที่สามเช่นกันเพราะเรากลับสู่เกมได้แล้วแล้วเราก็เป็นฝ่ายครองเกมในตอนนั้น เราเสียสมาธิในการเริ่มครึ่งหลังนะครับจากลูกฟรีคิกกลางสนามแต่ผมไม่สามารถตำหนินักเตะได้เรามีนักเตะป่วยในทีมเราได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยในสัปดาห์นี้แต่สิ่งที่ทีมแสดงให้เห็นคือพวกเขายินดีที่จะวิ่งแล้วก็ต่อสู้เพื่อกันและกันนะครับ ทางด้านโรซิเนียเองปฏิเสธที่จะตำหนิโรเบิร์ตซันเชสหลังผิดพลาดแล้วก็ทำให้ทีมเสียประตูที่สองต้นครึ่งหลังเขาบอกว่า ร็อบเป็นผู้รักษาประตูที่ดีมากเขาเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมในจังหวะที่สกอร์ สามหนึ่ง ช่วยให้เรายังอยู่ในเกมดังนั้นสำหรับผมแล้วยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงแต่โดยรวมแล้วผมชอบทัศนคติของลูกทีมนะหวังว่าเราจะได้ผู้เล่นกลับมาบ้างสำหรับเกมกับเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์นี้นะฮะ ในส่วนของอาร์เตต้านะครับกุนซือของอาร์เซนอลเมื่อคืนนี้ที่สามารถเก็บชัยชนะได้นะครับ หลังเกมทางอาร์เตต้าเนี่ยก็ปลื้มอาร์เซนอลเล่นถี่ไม่มียุบแฮปปี้ผู้เล่นทยอยกลับมาแล้วนะครับ มิเกล อาร์เตต้าครับกุนซืออาร์เซนอลปลื้มผลงานของลูกทีมครับแม้ต้องเล่นถี่ทุกๆสามวันก่อนบุกชนะเชลซีได้อย่างสวยงามเมื่อคืนนี้ สามสอง นะครับ จากนั้นของอาร์เตต้าก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกว่า อืมนี่คือครึ่งทางของการแข่งขันเราเล่นกับทีมที่ดีมากในสถานที่ที่ยากลำบากผมภูมิใจในสิ่งที่ทีมทำมากคุณอยากเริ่มเล่นรอบรองชนะเลิศแล้วก็การทำงานหนักทั้งหมดที่คุณทำมาตลอดทั้งฤดูกาลเพื่อมาถึงจุดนี้เพื่อที่จะแสดงผลงานในวันนี้และเราก็ทำได้อย่างแน่นอนสิ่งที่เราทำทุกๆสามวันนั้นก็คือมันน่าประทับใจมากนอกจากนี้ครับอาร์เตต้าเองยังรู้สึกยินดีกับการมีตัวเลือกแนวรุกมากขึ้นหลังได้คาฮาแวร์ตกองหน้าชาวเยอรมันกลับมาลงสนามได้แล้วครับบอกว่า มันยกระดับการเล่นและเราต้องการพวกเขากลับมาพวกเขาจะมีความสำคัญมากจะมีเวลาลงเล่นสำหรับทุกคนด้วยจำนวนเกมที่เรามีดังนั้นเนี่ยผมดีใจที่มีพวกเขาในทีมนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของ มิเกลอาร์เตต้านะครับก็ชื่นชมลูกทีมเนาะกลับมาละนะบางคนก็กลับมาช่วยกันเล่นช่วยกันไล่นะครับแล้วก็ไม่มียุบถึงโปรแกรมจะถี่มากน้อยขนาดไหนยังไงก็ไม่มียุบนะครับ สุดๆนะสำหรับอาร์เซนอลตอนนี้ครับอะไรก็หยุดไม่ค่อยอยู่นะฟอร์มดีไปหมดทั้งบอลถ้วยภายในประเทศรวมไปถึงจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วก็ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับโอ้โหถือว่าเป็นทีมอีกทีมหนึ่งที่น่ากลัวมากๆตอนนี้ครับดีไปหมดเลยเต็งแชมป์หลายเจ้านะ <laughs> หลาย trophy ครับตอนนี้นักเตะก็ดีฮะโอ้โหสุดๆดีแคนไรท์เนี่ยกองกลางเนี่ยแข็งโป๊กเลยอาร์เซนอลนะฮะ ทางด้านของสเปอร์ครับประกาศเรียบร้อยครับเปิดตัวนะคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับชูเสื้อเรียบร้อย สามสิบสี่จุดหก ล้านปอนด์ ทางด้านของไก่ทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับยินดีด้วยนะล่าสุดประกาศคว้าตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับกองกลางทีมชาติอังกฤษมาจากแอตมาดริดอย่างเป็นทางการละค่าตัว สามสิบสี่จุดหก ล้านปอนด์ครับ แอสตันวิลล่าได้ติดต่อไปยังทีมตราหมีเกี่ยวกับกาลาเกอร์โดยต้องการยืมตัวในเบื้องต้นพร้อมออปชั่นซื้อขาดแต่ทางตราหมีเนี่ยไม่สนใจหากมีข้อหากไม่มีข้อผูกมัดซื้อขาดด้วยนะครับสเปอร์ต้องการมิดฟิลด์คนใหม่หลังจากโรดิโกเบนชันกูเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับหลังเอ็นหัวเข่าจนต้องพักยาวเกือบทั้งฤดูกาลขณะที่กาลาเกอร์เซ็นสัญญาเวลาห้าปีครึ่ง กาลาเกอร์ก็กล่าวหลังจากเปิดตัวบอกว่าผมมีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ก้าวไปอีกขั้นในอาชีพการแข่งของผมกับสโมสรที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ผมอยากเป็นนักเตะของสเปอร์และโชคดีที่สโมสรก็คิดเช่นเดียวกันมันง่ายมากเกิดขึ้นเร็วมากและผมก็พร้อมที่จะลงสนามแล้วผมรู้ว่าแฟนๆยอดเยี่ยมแค่ไหนผมมีความสุขมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่และอยากสร้างช่วงเวลาและก็ประสบการณ์พิเศษร่วมกัน กาลาเกอร์วัย ยี่สิบห้า ปีย้ายจากเชลซีไปยังตราหมีเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ค่าตัวตอนนั้น สามสิบแปด ล้านปอนด์เขามีประสบการณ์มากมายในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว โดยลงเล่นไป หนึ่งร้อยสามสิบหก นัดในลีกให้กับทางทีมอย่างเวสต์บรอมวิช คริสตัลพาเลซ แล้วก็เชลซีก่อนจะย้ายไปตราหมีนะครับ ไปดูข่าวสารของแฮร์รี่แม็กไวร์กันหน่อยนะครับ โอ้โห ทีมจากอิตาลีตอนนี้ให้ความสนใจในตัวแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับ หึงเลยนะครับว่า สาม ทีมของอิตาลีครับสนใจคว้าตัวแฮร์รี่แม็กไวร์กองหลังจากแมนยู รายงานข่าวจากอิตาลีครับบอกว่า สาม สโมสรจากอิตาลีได้แสดงความสนใจที่อยากจะเซ็นสัญญากับแฮร์รี่แม็กไวร์ครับก่อนถึง deadline ตลาดมกราคมนี้ แล้วก็มีรายงานว่ากองหลังอย่างแม็กไวร์เองเปิดใจที่ย้ายทีม รายงานจากสื่ออิตาลีบอกว่าในฤดูกาลนี้แม็กไวร์ในวัย สามสิบสอง ปีเนี่ยได้รับโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอน้อยลง และนั่นก็คือเหตุผลหลักที่ทำให้เขาเปิดใจที่ย้ายทีมในตลาดมกราคม อีกหนึ่งเหตุผลที่แม็กไวร์ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทีมอื่นๆก็คือสัญญาของเขาจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ ดังนั้นนี่จึงจะเป็นโอกาสสุดท้ายของแมนยูที่จะได้รับค่าตัวจากการขายแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับ เชื่อกันว่ามีหลายสโมสรในอิตาลีกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอสำหรับแม็กไวร์รวมไปถึงอินเตอร์มิลาน นาโปลี แล้วก็ฟิออเรนติน่า การย้ายไปนาโปลีจะทำให้แม็กไวร์ได้กลับมาร่วมทีมกับราสมุส ฮอยลุนที่ยืมตัวมาจากแมนยู แล้วก็ได้ทำงานภายใต้การคุมทีมของอันโตนีอันโตนิโอคอนเต้อดีตผู้จัดการทีมเชลซีนะครับอืม นั่นแหละครับมีข่าวบอกว่าตอนนี้สามทีมนะหึงเลย ให้ความสนใจในตัวแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับโอ้รอติดตามได้เลยนะรอติดตามได้เลยนะครับ